อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณจิรชาตาคุณพรบดีสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์ดูทิศทางของนานาชาติตอนนี้เขาเขาติดตามสถานการณ์ในบ้านเราโดยเฉพาะคดียุบพรรคเขามีความเห็นมีมุมมองสอดคล้องกันอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
คือสำหรับวันนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องวันนี้คือการยุบพรรคเนี่ย มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าย้อนหลังกลับไปปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งปีหกสอง หกสามนะครับมาจนถึงวันนี้
ค่ะ
นะครับพรรคที่ชนะเลือกตั้งเนี่ยโดนยุบมาอยู่เรื่อยๆอันนี้ต้องมองในบทที่ว่ามีการยึดอำนาจพ่วงไปด้วยนะครับสองสองครั้งนะครับฉะนั้นถ้าถ้ารวมแล้วเนี่ยทั้งยุบพรรคด้วยทั้งยึดอำนาจด้วยเนี่ยมันก็คือการกำหนดระบบระบอบแล้วก็
อืม ค่ะ
ทิศทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การยุบพรรคเนี่ยมันต้องมองในย้อนหลังด้วยนะครับว่ามีพรรคหลายพรรคโดนยุบมาแล้วนะครับอย่างต่อเนื่องพรรคใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็
อืม
ค่ะ
โดนตัดสิทธิ์อย่าลืมว่าการยุบพรรคเนี่ยตัดสิทธิ์ ผู้แทนไปด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆประเทศเนี่ยมันก็จะมีผู้แทนจำนวนหนึ่งแหละนะครับพูดง่ายๆว่าคนที่มีความรู้ความสามารถที่ต้องการจะ
อืม
เสียสละหรือว่าเสียเวลาเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยมันก็มีจำกัดใช่ไหมครับทีนี้เวลาเราแบนไปหรือว่าห้ามเว้นวรรคไปห้ามเล่นการเมืองเนี่ยมันก็ทำให้คนเหล่านี้ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ประกอบกับการยึดอำนาจไปด้วยเนี่ยผมก็เลยคิดว่าที่เขาจับตามองเนี่ยนะครับอย่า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 เราต้องตระหนักว่าเป็นการจับตามองของนานาชาติซึ่งเขา
ค่ะ
อืม
มีเรื่องเยอะนะครับประเทศไทยก็เป็นเรื่องนึงนะครับแต่ว่าการจับตามองเนี่ยมันอยู่ในเชิงลบเพราะว่ามันเห็นแล้วเห็นอีกครับคือมันไม่ใช่แค่วันนี้
ค่ะ
อืม
พรรคก้าวไกลมันมีมาหลายวันแล้วหลายปี
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วก็ สองทศวรรษกว่าแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นแล้วประกอบกับการมียึดอำนาจไปด้วยเขาก็เลยคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ย ไม่น่าจะไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นตามครรลอง
อืม
อืมอืม
ประชาธิปไตยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะอาจารย์ถ้าเราดูในบริบทแบบการเมืองไทยๆอาจารย์ประเมินว่าวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ กับพรรคก้าวไกลน่าจะมีกี่สักแนวทางคะอาจารย์
ผมคิดว่าก็ จะยุบหรือไม่ยุบนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็มีคนบอกว่าจะอาจจะมีทางที่สามว่าจะไปตัดสิทธิ์โดยโดย ตามบุคคลอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยตามตรรกะของตรรกะของกฎหมายของเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปแล้วนะครับเก้าต่อศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
ว่าการรณรงค์หาเสียงแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นการ
เซาะกร่อนบ่อนทำลาย
ล้มล้างนะครับระบอบประชาธิปไตยคือการล้มล้างเนี่ย
ค่ะ อืม
อย่าลืมนะครับการยุบพรรคก่อนหน้านี้ไม่เคยมีข้อกล่าวหาแบบนี้ผมเลยคิดว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญไม่ใช่เรื่องการยุบพรรคอย่างเดียวซึ่งเราก็เห็นมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ
ที่ ข้อกล่าวหาคือการล้มล้างระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นเป็นประมุขใช่ไหมครับเพราะ
อืม
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่แค่ยุบธรรมดานะครับเป็นยุบข้อกล่าวหาที่มันต่างไปด้วย
ค่ะ
อืม
ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาแล้วเก้าต่อศูนย์ว่าผิดเช่นนั้นนะครับเป็นการล้มล้างเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ล้มล้างเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่เห็นว่าจะมีเหตุผลใดนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญจะไปย้อนแย้งตัวเองนะครับในเมื่อ
ค่ะ
อืม
ตัดสินเก้าต่อศูนย์แล้วเป็นเอกฉันท์แล้วเนี่ยจะย้อนกลับไปว่ามันมันไม่เป็นการล้มล้างมันก็กระไรอยู่ผมก็เลยคิดว่า
ค่ะ
แนวโน้มก็น่าจะเป็นทำนองนี้แหละครับ
เอ๊ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ถ้าคำร้องของกกต.ในคดีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของกรณีเดียวกันแต่คนละคนละเคสกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ จากคดีที่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่มีการวินิจฉัยในตัวของของคดีที่เกี่ยวข้องกับก้าวไกลเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปแล้วเนี่ยนะคะ แต่ทีนี้ถ้ากกต.ในคำร้องของกกต.ยังใช้ข้อเท็จจริงชุดเดิมจากคดีก่อน มาใช้กับคดีนี้เนี่ยจะถือว่าคำร้องของกกต.มีความเหมาะสมไหมคะ เพราะมันอยู่ในการต่อสู้ของก้าวไกลว่าที่ผ่านมากกต.ไม่เคยให้เขาได้ชี้แจงหรือว่าต่อสู้อะไรเลยนะคะอาจารย์
ครับคุณพรวดีครับคือว่า คือมันเป็นเรื่องเทคนิคนะครับคือผมกำลังคิดว่า ทางฝั่งศาลเนี่ย มันมันคือเขาน่าจะมีคำตอบอยู่แล้วละครับ
อืม
จะจะใช้กรณีเป็นเทคนิคว่าเป็นคนละกรณีกันคนละเงื่อนไขสภาพแวดล้อมต่างกันอะไรเงี้ย จะพูดเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าคำตัดสินเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปตามทิศทางทางการเมืองที่ทางศาลต้องการจะกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะต่างกันมากถ้าว่ากำหนดทิศทางนี้ไว้แล้วจะมีเทคนิคต้องโหว่ใดก็ตามมาอ้างก็ฟังก็ก็จะไม่ฟังอยู่ดีนะครับก็เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าแล้วแต่ว่าทางศาลเนี่ยต้องการจะกำหนดทางทิศทางทางการเมืองแบบไหนครับ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ แล้ว แล้วในมุมมองของนักวิชาการหรือว่าคนที่ติดตามจับตาในการเมืองไทยกันอยู่นะคะ เขาให้ข้อสังเกตในเรื่องของคำร้องด้วยหรือไม่คะ เพราะว่าอย่างในเรื่องของ เอ่อ คำร้อง เอ่อ ในเรื่องที่ศาลมีคำวินิจฉัยไปก่อนหน้านี้ คือการล้มล้างการปกครอง เหตุอันเนื่องมาจากการออกนโยบายและการดำเนินการที่จะแก้ไข ข้อกฎหมายด้วยเนี่ยค่ะ มัน มันจะส่งสัญญาณไปถึงข้อสังเกตของนานาชาติด้วยหรือไม่ว่าตอนนี้กระบวนการนิติบัญญัติในบ้านเรา มันมีปัญหาด้วยหรือไม่ถึงต้องถูกยุบพรรคในลักษณะนี้นะคะอาจารย์
ผมคิดว่าการแสดงท่าทีของ แวดวงนานาชาติและอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่ทางฝั่งยุโรปอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณ จิรชาตาครับทางท่านทูตแต่รู้สึกเข้าใจว่าเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย
ญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ก็ร่วมอยู่ด้วยในการที่เจอกับคุณที่มีการพบปะกันระหว่างคุณพิธากับทูตานุทูตนะครับไม่ใช่แค่ฝั่งยุโรปอย่างเดียวมันมีอีกอีก
ค่ะ ฝั่งเอเชียด้วยอืม
อีก อีกช่วงหนึ่งนะครับอีกจังหวะหนึ่งที่มีมีประเทศเอเชียด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องยุโรปทั่วไปผมว่านานาชาติโดยรวมแล้วเนี่ยเขามองมาทางเราเนี่ยเขาคิดว่า
ค่ะ
กระบวนการการเมืองของเราเนี่ยมันมันไม่ตรงไปตรงมานะครับ
อืม
แล้วก็นี่เป็นที่มาของของท่าทีต่างๆที่เราเห็นจากพวกทูตานุทูต
ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับเขาเนี่ยแสดงท่าทีแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อเพื่อพรรคก้าวไกลนี้นะครับเขาพยายามแสดงท่าทีสนับสนุน คนไทยนี่แหละครับ
ค่ะ
คนไทยที่สองส่วนสามของคนที่ไปใช้สิทธิ์เมื่อปีที่แล้วนี่เกือบเกือบสิบห้าเดือนแล้วนะครับปรากฏว่ามีการเลือกในประเทศไทยไปแต่ว่าผลไม่นับผลไม่นับเพราะว่าพรรคชนะจะโดนยุบนะครับก็เลย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะอาจารย์
ที่จับตามองก็เพราะว่ามันเหมือนมันไม่ธรรมดามันแปลกนะครับแล้วเขา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องการจะสนับสนุนคนไทยด้วยที่ไปเลือกพรรคนี้แล้วก็พรรคอันดับสองด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าการทำแบบนี้ก็คือการริดรอนแล้วก็การยึด สิทธิทางการเมืองของประชาชนไทยครับ
ค่ะค่ะทีนี้คนที่จะถูกตั้งคำถามหนักๆ
อืมค่ะ
คือนายกด้วยหรือเปล่า เพราะไปให้คำมั่นในเวทีสมัชชาใหญ่ ยู เอ็น เมื่อปีที่แล้วเอาไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าเข้าสู่การเป็นประชาธิปไตยแล้วนะคะ ก็เป็นการให้คำมั่นเอาไว้ในหลายประเด็น ทีนี้การยุบพรรคการเมืองในครั้งนี้กับพรรคก้าวไกลเนี่ยจะยิ่งทำให้นายกถูกตั้งคำถาม และไทยเองจะถูกตั้งคำถามเรื่องภาพลักษณ์ด้วยหรือเปล่า โดยเฉพาะการเสนอตัวเป็นผู้แทนคณะมนตรีความด้านสิทธิมนุษยชนที่จะมีการคัดเลือกกันในช่วงปลายปีนะคะอาจารย์
ครับคุณพรวดีครับคือว่าท่านนายกไปไปพูดนะครับแล้วก็แสดงท่าทีที่สหประชาชาติหรือว่านานาชาติเนี่ยก็เป็นที่เข้าใจได้เพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งมีการเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลือกตั้งผ่านมาเกือบสิบห้าเดือนแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าผลเลือกตั้งไม่เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
อืม
ข้อกังขาของนานาชาติเนี่ยเขามีมาอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะฮะคือคืออย่างที่ว่านะครับคือเราเรามีพฤติกรรมปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องเรียกว่ายี่สิบ
ค่ะ
อืม
ปีแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มคิดว่านี่นี่คือนี่คือการเมืองไทยละนะครับการเมืองไทยก็จะเฉไปเฉมาเช่นนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะลำบากครับสำหรับผู้แทนประเทศไทยที่จะไป
อืม
มีบทบาทนานาชาติเพราะว่าทางนานาชาติเขาก็ต้องตั้งคำถามว่ารัฐไทยเป็นอย่างนี้เนี่ยสมควรจะมีบทบาทแบบนั้นหรือเปล่าครับ
อืมอืม
อืมค่ะอาจารย์แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าผลจากคำวินิจฉัยที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ มันจะก่อให้เกิดอะไรได้บ้างคะอาจารย์ในในทางนานาชาติโดยเฉพาะกับการที่เราก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในประชาคมโลกกันด้วยนะคะ
ครับ คือผมคิดว่าประเด็นหนึ่งที่เขาจับตามองกันในเชิงลึกกันนะครับก็คือว่าข้อกล่าวหาเนี่ยครับ คุณจิรชตาครับเป็นข้อกล่าวหาที่เราไม่เห็นอย่างนี้มาก่อนคือการรณรงค์หาเสียง
อืม
ภายในระบอบรัฐธรรมนูญรัฐสภาเนี่ยนะครับ เพื่อจะแก้กฎหมายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็หมายความว่าการระบบการเมืองเราเนี่ยมันมันมันลักลั่นนะครับ
อืม
อืม
อำนาจไม่ได้อยู่ที่ประชาชนเป็นที่สูงสุดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่มันเป็นข้อกล่าวหาที่เราไม่เห็นอย่างนี้มาก่อนนะครับระดับในระดับที่จะยุบพรรคอันนี้แหละ
อืม
ค่ะ
ครับที่ผมคิดว่าเขาจะจับตามองว่าประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยครับเป็นกึ่งเผด็จการมากกว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ศาสตราจารย์ฐิตินันท์ พงษ์สุทธิรักษ์ค่ะ